สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เก๋อยู่นครพนมนะคะ พี่น้องคะมางานไหลเรือไฟนะคะ นี่คือครั้งแรกของเก๋ที่ได้มานะคะ อันนี้คือ พี่น้องฟังเล่าวค่ะพี่น้องทางสปปลาวนะคะเดี๋ยวเก๋สิว่าพี่น้องเอาเบิ่งเรือไฟค่ะพี่น้อง ตอนนี้เก๋อยู่ที่นครพนม ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เรือไฟโบราณ เจ้ากสิมา ปีชวด คือเราก็จะมา ประจำปีค่ะเฮากะสิ มาเฮ็ดซื่อ นะคะ พี่น้องเด้อ พี่น้อง เดี๋ยวเกจะพาพี่น้องมาเบิ่งแต่ละปี อันนี้ปีมะแม่ ปีวอก ปีละกา ปีจอ แล้วก็ปีกุลนะคะ สวยไหม นี่ ค่ะ คือเราก็ไป เอากระทงมาแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็จะประจำปีนะคะ ประจำปีเกิดของเรานะคะกสิมาอธิษฐาน เขียนชื่อเอาเฮาท่านได้เขียนชื่อ เดี๋ยวไปเขียนชื่อก่อนนะคะ นี้นะคะทุกคน แล้วก็จะ มาอธิษฐาน เราก็จะมาอธิษฐานฝาก อ่าแม่ธรณีนะคะ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ที่สิงสถิตอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ จงช่วยปกปักรักษา บ้านเมืองและผู้คนให้อยู่ดีมีสุขอย่า มีเพศภัยเบียดเบียน การทำนาทำไร่มีความอุดมสมบูรณ์ ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต และหากว่า ได้ทำสิ่งใดล่วงล้ำล่วงเกิน ด้วยวาจา ด้วยกายและใจ ก็ขอขมาโทษอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิดต่อไปนี้ลูกขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีเวทีกลางด้วยนะคะ
แต่อย่างนี้จากไหนกันนะครับ
บ้าบินดีกว่า
บ้าบินค่ะ
น้องฮอน มาดูพัดลม เวลาเอาไปลำ มันร้อน
ร้อน
อันนี้เราต้องไปชาร์จไว้ไหม
อ๋ออันนี้ชาร์จเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อค่ะ ใช้งานได้เลยใช่ไหม
ใช้งานได้เลย
โอเคค่ะทุกคนได้ รองเท้า แล้วก็พัดลม กับขนมค่ะ เดี๋ยวหมดแรงสิพาพี่น้องมา เบิ่ง เรือไฟน้ำกันนะคะ ติดตามช่องหมอลำเก๋ไว้นะคะ พี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจเก๋น้ำในเด้อค่ะฤดูกาลนี้สังกัดอยู่ที่อีสานนครศรีนะคะ พี่น้องมื้อนี้เฮาได้มีโอกาสว่างก็เลยได้มาพาแม่มาเบิ่งไหลเรือไฟค่ะครั้งแรกเก๋คือกันบ่เคยเบิ่งเคยเห็นตั้งแต่ใน YouTube นะคะกับบ่ได้มีโอกาสหรือว่ามีเวลาได้มานั่งเบิ่งจังซี่นะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานค่ะพี่น้องฝนตกก็เลยบ่ได้เบิ่ง ก็เลย น้าก็เลยพาอยู่อีกมื้อนะคะ ก็เลย มื้อนี้คันบ่ได้เบิ่งก็สิกลับคือกันค่ะเพราะว่ามื้ออื่นมีงานอยู่อุดรเจอกันที่อุดรธานีนะคะแต่ว่ายังไม่ อ่ายังไม่รู้สถานที่แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย พ้อกันมื้อแลงค่ะพี่น้องเด้อสิละถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ